มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด ของเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหลืออีกหนึ่งวันก็จะถึงวันแม่แห่งชาติ นะวันที่ สิบสอง สิงหา <coughs> ก็เป็นวันแสดงถึงสัญลักษณ์ของความนึกถึง ความรักที่ระหว่างแม่กับลูก ที่มีความผูกพันกันและก็เป็นภาระที่ หนักยิ่งของผู้ที่ได้ทำหน้าที่ของความเป็นแม่ พุทธเจ้าเองใช้ในภาษาบาลีใช้คำว่า มารดาบิดา มารดาเป็น มารดากับบิดาเป็นผู้แสดงโลกแก่บุตร และมารดาเป็นผู้แรกเป็นคนแรกที่ รับภาระหนัก มีความวิตกกังวลตั้งแต่บุตรน้อยก้าวลงสู่ครรภ์ถือ เอาท้องเอาไส้แนวครรภ์ของมารดาเป็นที่เกิดขึ้นของ กายนี้นะมารดาก็ได้รับความวิตกกังวลได้รับความทุกข์ ต่างๆนานาจนถึง <coughs> บุตรนั้นเกิดมามารดาก็ยังมีความทุกข์ ทุกข์มีความวิตกกังวลมากมาย พูดง่ายๆก็คือเป็นผู้แบกภาระ ในเรื่องภาระเนี่ย <coughs> หลายคนอาจจะพูดว่าแม้ภาระของคุณภาระของผมภาระของฉัน ในภาระในการปลงภาระก็คือการปลงของหนัก เพราะฉะนั้น <coughs> อะไรคือภาระ ในหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่สิบเอ็ดมี กล่าวไว้ตอนท้ายพระสูตร ว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก บุคคลนั่นแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก การปลงภาระ ของหนักลงเสียได้เป็นความสุข พระอริยเจ้าปลงภาระหนักลงเสียแล้ว ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก ถอนตัณหาก็คืออวิชชานั่นเอง เมื่อวานได้ทราบแล้วธรรมที่เป็นส่วนแห่งวิชาเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นส่วนแห่งอวิชชาก็เป็นอย่างนี้ อวิชชาซึ่งแปลว่าไม่รู้ เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ ถ้าสิ่งนี้มันดับสนิทไม่มีส่วนเหลือก็เรียกว่าเป็นผู้ปลงภาระ ในเรื่องอย่างนี้เราทั้งหลายมีความจำเป็นต้องมาศึกษา การดับตัณหาก็คือการปลงภาระหนักลงนั่นเอง เมื่อสองสามวันก่อนได้พูดถึงการปลงภาระหนัก มีญาติโยมเข้ามาชมประมาณพันกว่าวิวนะ ฉะนั้นการปลงภาระหนักก็คือการปลงตัณหา ปลงความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ในเรื่องนี้พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ตอนหนึ่งว่า ภิกษุทั้งหลายการปลงภาระ หนักลงเสียได้เป็นอย่างไรเล่าทรงสอน บอกว่าจะปลงยังไงจะทำยังไงนะ ภิกษุทั้งหลายเพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งตัณหานั้นเทียว ความละไปของตัณหานั้นความสลัดคืนของตัณหานั้น ความหลุดออกไปของตัณหานั้นและความไม่มีที่อาศัย ต่อไปอีกของตัณหานั้นอันใดภิกษุทั้งหลาย อันนี้เราเรียกว่าการปลงภาระหนักลงเสียได้ดังนี้ แม้จะมีตัณหา พระองค์ทรงตรัสว่าตัณหาเป็นผู้สร้างภพ ตัณหามันมีอะไรอยู่ในนั้น มีฉันทะราคะนันทิตัณหา และอุปทานนะมันจะมาเป็นชุดของกลุ่มนี้ ในกลุ่มตัณหาก็คือมีราคะความกำหนัดยินดี ยินดีในไหนก็ยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ นะ ความยินดีตรงนี้มันก็บวกเข้าไปเป็นความรักความพอใจความสยบมัวเมาความจับอกจับใจกับสิ่งที่มันมี อันนี้แหละพระองค์ทรงเรียกว่ามันเป็นตัณหา จนถึงขนาดว่าความรักความพอใจสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น พอใจในตุ้มหูแหวนนาฬิกา เครื่องสวมใส่พอใจในเพศหญิงเพศชายอันนี้เป็นตัณหาหมดเลย อันเมื่อมีตัณหาไม่สละคืนซึ่งตัณหา แล้วก็ยังมีที่อาศัยของตัณหาอยู่ ทุกข์ก็ต้องเกิดแน่นอนแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราวางเสียแล้วซึ่ง ตัณหาวางเสียแล้วซึ่งความรักความพอใจความเพลิดเพลินในสิ่งนั้น อันเนี้ยมันก็พ้นทุกข์ เนี่ยทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง พระองค์ได้ทรงผูกประพันธ์ไว้ว่า ทุกข์ใดๆในโลกนี้นะ ในอดีตก็ตามในอนาคตก็ตามทุกข์นั้นๆมาจาก ความพอใจ เพราะความพอใจเป็นมูลเหตุแห่งความทุกข์ ถ้าละความพอใจก็พ้นทุกข์แต่ถ้าเรายังละความพอใจไม่ได้ก็ไม่พ้นทุกข์ นี่จุดใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ ยังทรงอธิบายต่อไปว่าภิกษุทั้งหลายอุปมาเหมือน คนอยากได้ไฟ อยากได้ไฟนี่แหละมา มาทำไออุ่นช่วงฤดูหนาวหรืออยากได้ไฟมา ต้มมาแกงเนี่ย แต่ว่า <coughs> ใช้ฟืนดิบใบไม้ดิบ นะ ขี้โคดิบนะประเทศอินเดียจะใช้ขี้โคมาทำเป็นเชื้อเพลิง นะ อะไรอะไรก็ดิบหมดแล้วเอาไฟไปจุดไฟมันก็ไม่ติด นะ ผมก็สงสัยว่านี่แหละไฟไม่ติดแน่นอนก่อยังไงก็ไม่ติด สอง อีกคนหนึ่งอยากดับไฟ แต่ว่าเอาฟืนแห้งขี้โคแห้งไม้แห้งใส่ไปอยู่ไฟก็ยังลุกตลอด เห็นไหมฮะ <coughs> ส่วนมากเราจะทำกลับขั้วกันอย่างนี้เมื่อกลับขั้วกันอย่างนี้ จึงยังมีที่อาศัยของตัณหา คือความรักความพอใจความ ห่วงหานั่นเองเนี่ย <coughs> แต่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เมื่ออยากได้ไฟก็ใช้ไม้แห้งฟืนแห้งขี้โคแห้ง นะเอามาก่อไฟก็จะเกิด นะ เมื่อจะดับไฟนะก็ดับด้วยขี้เถ้าดับด้วยน้ำ นะไฟก็จะดับ ดับไม่ถูกวิธีไฟก็จะดับถ้าดับไม่ถูกวิธีไฟก็ไม่ดับอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับเราจะละตัณหาถ้าละไม่ถูกวิธีเนี่ย ละยังไงตัณหาก็ยังมีอยู่ เพราะว่าตัวตัณหาจริงๆคือราคะ ราคะ นันทิ ตัณหาและอุปทานมันมันซ่อนอยู่ทางในนั้น มันหลายช่วงเช่นกัน แต่จำง่ายๆว่าละความพอใจก็พ้นทุกข์ ไอ้ความพอใจนั้นไม่ว่าเราจะพอใจอะไรมันเป็นทุกข์ เมื่อวานได้กล่าวไปพูดถึงพระอานนท์ที่ หมู่พระอรหันต์ทั้งหลายจะประชุมประชุมสังคายนากันยังขาดพระอานนท์ที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์พระอานนท์ก็เพียรทั้งคืนเลย ให้บรรลุธรรมให้เป็นพระอรหันต์ให้ได้อย่างเงี้ย แต่ทำยังไงก็ไม่ไม่ถึงเป็นพระอรหันต์สักทีก็เลยโอ้งั้นก็ พอแล้ววางแล้วไม่เป็นก็ไม่เป็นแล้วเงี้ย ก็พอพูดนึกอย่างนี้คิดอย่างนี้ก็ทรงเอนกายจะนอน ก็ได้เป็นพระอรหันต์ตรงนั้น เห็นไหมการจะเข้าสู่ประตูนิพพานเข้าสู่ประตูแห่งความสุขนิรันดร์ก็คือ ต้องละละตัวความพอใจที่เรียกว่าเป็นตัณหานั้นออกไป พอใจในฌานก็เป็นตัณหาอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราทั้งหลายเข้าใจละ รู้ละ อันนี้อะไรที่มันหนักหนาสาหัสก็โอ้พอก่อนวางเถอะปลงลงไป หยุดเสียก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แต่ตอนต้นได้กล่าวถึงตอนที่ว่ามารดาเป็นผู้แบกภาระอันยิ่งใหญ่ ก็คือการที่การตั้งครรภ์เนี่ยการมีบุตรเนี่ย เป็นการแบกภาระที่ยิ่งใหญ่ นะนั้นเรามีแม่ ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เราเห็นแม่ของเราเป็นผู้แบกภาระ กับพ่อเคียงคู่เคียงบ่ากันหรือบางครั้งเรา ก็จะเห็นครอบครัวแตกแยกกันนะเพราะว่าพ่อไปทางแม่ไปทาง แต่อย่างไรลูกก็อยู่กับแม่แม่ก็ยัง แบกภาระเลี้ยงลูกอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคำว่าแม่แปลว่าผู้ยังบุตรให้เกิด แปลว่าชนกแปลว่าชนนีนะ ผู้แบกภาระหนักนั่นเอง ทีนี้เมื่อลูกรู้ว่าแม่เป็นผู้ ทำภาระหนักกับตนได้ให้ดินน้ำไฟลมให้ธรรมธาตุให้ ขันธ์ธาตุนี้เกิดขึ้นแก่ตัวเองก็คิดตอบแทน คนบางคนโอ้แม่ ไม่มีสมบัติอะไรให้เลยนะ กับคิดไม่ดีกับแม่กับผู้บังเกิดเกล้าอย่างนี้ไม่ถูก สมบัติไม่จำเป็นต้องเลือกสวนไร่นาเงินทองแต่สมบัติที่ได้ขันธ์ห้านี่แหละ ได้ตาหูจมูกลิ้นกายใจมาครบสามสิบสองอันนี้แหละเป็นสมบัติที่แม่ให้เรา นะแล้วเราก็ใช้สมบัติที่แม่ให้นี่แหละ ทำให้เกิดประโยชน์แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เกิดแก่คุณของประเทศคุณของมารดาบิดาคุณของพระศาสนาให้ได้ ถ้าเราทำอย่างนี้ก็แสดงว่าใช้ขันธ์ห้าที่แม่ กับพ่อสร้างขึ้นมาให้เกิดเป็นประโยชน์สุขแก่สังคม ทำได้อย่างนี้นี่เรียกว่าเป็นการตอบแทนคุณของมารดาในระดับหนึ่ง อย่างในพระไตรปิฎกได้กล่าวว่าการตอบแทนคุณของมารดานะไม่ใช่เรื่องง่าย มารดาบิดาเนี่ยเป็นผู้ ทำแสดงโลกแก่เราเนี่ยเราจะตอบแทน ไม่ง่ายๆจนถึงขนาดพระองค์ทรงตรัสว่า บุตรจะสถาปนามารดานี้ให้เป็น พระราชาหรือเป็นพระราชินี แล้วก็ทรงเลี้ยงดูอย่างดี ให้มารดาบิดานั้นอยู่บนบ่าของตนเอง อุจจาระปัสสาวะอยู่บนนี้จนมีอายุร้อยปี ก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนคุณมารดาบิดา โอ้โหขนาดนี้ยังไม่ได้คิดไม่ถือว่าตอบแทนเลยอย่างเงี้ย แต่บุตรคนใด <coughs> มีความคิด ทำให้มารดาบิดาผู้เป็นความตนีให้ละความตนี มันสอนให้แม่ให้พ่อให้ทาน สอนมารดาบิดาผู้ไม่มีศีลให้มาสมาทานศีล สอนมารดาบิดาผู้ไม่รู้จักฟังธรรมะ ให้มาฟังธรรมะให้ศึกษาธรรมะ นะ จนสามารถทำให้มารดาบิดาของตนนั้น ได้โสดาบันสกทาคามีอนาคามี นะจนได้ถึงความเป็นผู้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ พูดง่ายๆก็คือได้มรรคผลนิพพานนั่นแหละเป็นการตอบแทนบุญคุณมารดาอันสูงสุดเลยนะ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายญาติโยม บนโลกใบนี้เราจะเห็นเป็นอย่างนี้ คนบางคนก็นึกถึงคุณมารดาก็ตอนตายแล้ว พอตายแล้วก็โอ้ยนึกถึงว่าแม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ตอนแม่มีชีวิตอยู่ ก็ไม่คิดเลยว่าแม่มีความดีกับตัวเองกลับพูดว่าแม่ไม่ได้ให้สมบัติอันนั้นอันนี้กับเรา ก็สมบัติก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ ที่มีสมบูรณ์มีรูปยังสวยยังงาม อายตนะสามสิบสองยังครบอยู่อันนี้แหละสมบัติ ยังไม่รู้อีกไม่ใช่สมบัติที่แม่ให้มา ทำให้มันเป็นเพิ่มพูนขึ้นมาล่ะเป็นเพิ่มพูนแห่งความดีอย่างเงี้ย ถ้าได้อย่างเงี้ยตอบแทนบุญคุณมารดาอย่างแน่นอน อีกประการหนึ่งการตอบแทนคุณมารดา ในทิศหกนะพระเจ้าก็ทรงสอนว่า มารดาบิดาเป็นผู้เลี้ยงเรามาแล้ว เลี้ยงท่านตอบช่วยทำภารกิจของท่าน ลูกบางคนไม่คิดจะช่วยพ่อช่วยแม่เลยนะ นั่งดูเฉยนะไม่สนใจไม่คิดจะทำไม่คิดจะช่วย นะเนี่ยทำภารกิจของท่านสามดำรงตนให้ดีรักษาวงศกุลนะ สี่ยามเมื่อท่านเจ็บป่วย ดูแลรักษาพาไปหาหมอ ห้าเมื่อท่านตายแล้วเพิ่มทักษิณาทานให้หรือทำบุญให้อย่างเงี้ย นี่หน้าที่ของบุตร ที่ต้องทำอย่างเงี้ย ส่วนหน้าที่ของมารดาก็คือ <coughs> เมื่อมารดาทำหน้าที่ก็คือหนึ่งห้ามบุตร ทำความชั่ว ให้การศึกษาแก่บุตร หาคู่ครองให้ในสมัยอันควร มอบทรัพย์สมบัติให้ใน ในเวลาอันควรถ้ามอบทรัพย์สมบัติให้ไม่ใช่เวลาอันควรเนี่ยสมบัติที่ให้ก็จะเสียไปหมดใช่ไหมฮะ เนี่ยมอบทรัพย์สมบัติให้ในเวลาอันควรนะ <coughs> แล้วก็ เมื่อมารดา ทำหน้าที่อย่างนี้ ครบบุตรก็ควรทำหน้าที่ตอบดังที่กล่าวมานั้น ต่างคนต่างทำหน้าที่ต่อกันอันนี้แหละเรียกว่าเป็นผู้รู้จักบุญคุณของกันและกัน แต่ปัญหามันไม่อยู่ตรงนั้นนะญาติโยมทั้งหลาย มารดาบางทีก็ไม่ได้ทำหน้าที่แล้วแต่บุตรไม่ทำหน้าที่ นะกลายเป็นเลี้ยงไม่โต คนบางคนเรียนมาจนจบปริญญาโทเอกยังไม่รู้จักคิดเสียเลี้ยงมารดาบิดา มาคิดถึงบุญคุณท่านอีกทีตอนตายแล้วนะเอากระดูกมา ไหว้มาใส่ถาดมาบูชาตอนนั้นมันก็สายไปแล้ว มีนิทานเรื่องเล่าไว้ว่าเชื่อขี้เถ้านะ ว่ามีนิทานเรื่องหนึ่งที่ พ่อนั้นต่อมาไปค้าขายแล้วให้ลูกอยู่บ้าน เสร็จแล้วก็เกิด <coughs> ถูก โจรจับตัวไปไปเรียกค่าไถ่ไม่มีใครไปไถ่ ก็ถูกฆ่าตายอย่างเงี้ย แล้ว ในกลุ่มของพ่อที่ไป ตายกันหมด ลูกชายที่อยู่ที่บ้านก็คิดว่าโอ้พ่อตายแล้วนะ ก็ ไปเอาขี้เถ้าแบ่งปันมาจากเพื่อนที่ว่า เพื่อนให้มาก็เอาขี้เถ้ามากราบไหว้ว่าโอ้พ่อตายแล้วนะ แต่แท้จริงพ่อยังไม่ตายพ่อหนีออกมาได้นะ พ่อก็กลับมาบ้านแล้วก็มาเรียกลูก ลูกก็บอกโอ้ยพ่อตายไปแล้วนะพ่อก็บอกพ่อยังไม่ตายนะ ลูกก็บอกพ่อตายแล้วในขี้เถ้ายังอยู่บนหิ้งนี้นะ อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเห็นไหมไม่ฟังเหตุฟังผลนะ หลายคนที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้นะเป็นการแสดง บทละครชีวิตที่ทำให้เห็นว่า คนคนนี้ได้ศึกษาธรรมะเป็นแผนที่หรือเปล่า ถ้ามีธรรมะเป็นแผนที่ของชีวิต ชีวิตก็ไปสู่ความสุขความดี เพราะพระเจ้าทรงตรัสว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม คนที่ประพฤติธรรมนั่นแหละ จะได้ความดีคนที่ไม่ประพฤติธรรมก็ไม่ได้ความดี ธรรมก็คืออะไรเข้าใจในชีวิตอย่างถูกต้องนะ เนื่องด้วย วันใกล้เทศกาลคล้ายวันแม่แห่งชาติ เราทั้งหลายทุกคนมีแม่หมดแหละอาตมาก็มีแม่ นะตอนนี้โยมแม่มาอยู่กับอาตมาแล้วนะ ก็ทำยังไง จะดูแลธาตุขันธ์ท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้ได้บริจาคทาน ให้ได้ ฟังธรรมให้ได้ประพฤติธรรม ให้มีศีลมีธรรมอย่างเงี้ยถ้าทำอย่างนี้ชื่อว่าตอบแทนคุณมารดาอันสูงสุดเลยนะ แต่พื้นฐานเราก็ต้องให้อาหารการกินให้ที่อยู่อาศัยให้อะไรไปตามเหตุอย่างเงี้ย แต่ตอบแทนสูงสุดก็คือการให้มารดาบิดาได้ประพฤติปฏิบัติธรรม เห็นไหมมุมมองของพุทธศาสนากับมุมมองของญาติโยมต่างกัน ชาวบ้านก็ต้องเลี้ยงดูดีๆให้อยู่ดีๆ ก็ไม่ถูกอีกเพราะว่าต่อให้อยู่ดียังไงร่างกายนี้ถ้าไม่ ใช้อิริยาบถสี่ให้ครบยืนเดินนั่งนอนเนี่ย เดี๋ยวจะกลายเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ก็ตายเร็วขึ้นไปอีกเห็นไหมฮะ ก็ให้ท่านบริหารกายตามเหตุตามปัจจัยในสิ่งที่ดีอย่างเงี้ย นั้นท่านทั้งหลายจงเข้าใจ ในภาระหนักอย่างนี้ท่านทั้งหลายเคยผ่าน ความเป็นพ่อเป็นแม่มาแล้ว อายุหลายสิบปี เราจะเห็นว่าเป็นภาระหนักมากเลี้ยงคนหนึ่งคนให้ เกิดขึ้นมาอยู่บนโลกนี้กว่าจะได้คนสักหนึ่งคนเป็นคนดีเนี่ย มีศีลมีธรรมไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นะ อันเราทั้งหลายส่งเสริมในเรื่องของศีลของธรรม ของการเข้าใจในเรื่องของธรรมะเป็นเรื่องที่ดี จึงถือโอกาส ฝากท่านทั้งหลายส่งเสริมลูกหลานทำยังไงอ่ะ พระเจ้าสอนว่า หนึ่งให้พาลูกพาหลานไปกราบพ่อกราบแม่ปู่ย่าตายาย เอาเข้าของไปให้ตามเหตุตามปัจจัย นะ อันเนี้ยเป็นเรื่องการสร้างนิติสร้างมิติชีวิตที่ดี แต่เราไม่เคยทำเลยไม่เคยทำกับพ่อกับแม่กับปู่กับย่ากับตากับยายแล้วต่อไป พอถึงคิวเรามั่งลูกหลานมันจะทำกับเราเลย เพราะขนาดเราก็ยังไม่เคยไปทำกับพ่อกับแม่กับปู่กับย่ากับตาเลยเห็นไหมฮะมันเป็นพื้นฐานของความกตัญญูเลย และพระองค์ทรงตรัสเป็นเครื่องหมายของคนดี คนดีจะเริ่มจากฐานของครอบครัวนี่แหละมีความกตัญญูต่อมารดาบิดา ปู่ย่าตายายกตัญญูแปลว่ารู้บุญคุณที่ท่านทำมาแล้วแล้วคิดตอบแทน อันเนี้ยเรียกว่ากตัญญู ถ้าอกตัญญูแปลไม่รู้บุญคุณเลย เกิดมาแล้วไม่รู้บุญคุณของใครไม่รู้จะคุณเป็นยังไง นะอย่างนี้ก็เรียกว่า เกิดมาเป็นผู้มีอวิชชามากเกินไปนะ เพราะฉะนั้นในช่วง ช่วงนี้เป็นเทศกาลของวันแม่ เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษาในพรรษาด้วย อยากจะพาท่านทั้งหลายพาพ่อพาแม่นะไปทำบุญไปให้ทาน ให้ท่านสมาทานศีล เปิดธรรมะให้ท่านฟัง ธรรมะของครูบาอาจารย์เยอะแยะหมดบน YouTube นะ อาตมาก็มี เป็นเป็นพันๆเรื่องเลยพอทำมาสิบกว่าปีแล้วนะ บางเรื่องที่ออกรายการวิทยุเนี่ย ทำมาเยอะเหมือนกันแต่ไม่ได้เอามาอัปโหลดขึ้นบนนี้นะ อ่ามันก็ยาวนะยาวกว่า ที่พูดสดๆอย่างนี้ใช้เวลายี่สิบนาทีนะ จับประเด็นในสิ่งเหล่านี้แหละญาติโยมทั้งหลาย เราเนี่ยถ้ามีธรรมเป็นเครื่องนำในชีวิตแล้ว ชีวิตประสบแต่ความสุขอย่างแน่นอน ธัมโมหาเวรักขติ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ถ้าเราอยากจะ เป็นเพื่อนกับเทวดาได้มนุษย์ที่ดีได้เทวดาที่ดีก็ประพฤติธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ ปลงภาระหนักก็คือละตัณหา ตัณหาคือความรักความ ห่วงหาความอะไรความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ละตัณหาก็พ้นทุกข์ดับตัณหาก็พ้นทุกข์อย่างเงี้ย พอถึงจุดหนึ่งเราต้องดับต้องทิ้ง จนในที่สุดกายนี้จะต้องแตกสลายแล้ว นะใครก็ช่วยเราไม่ได้ อย่างบุตรก็ช่วยเราไม่ได้เราก็ช่วยบุตรไม่ได้เมื่อความแก่ความเจ็บความตาย มันเกิดขึ้นกับผู้ที่มีการเกิดมาแล้วเนี่ยเราจะช่วยกันก็ไม่ได้ พระเจ้าใช้คำว่าอมาตาปุติกภัยภัยที่แม่และลูกเนี่ย ช่วยกันไม่ได้ก็คือความแก่ความเจ็บความตาย เราเกิดเองเราก็แก่เองลูกเกิดเองลูกก็แก่เองเจ็บเองแล้วก็ตายเอง ช่วยกันไม่ได้ แต่ภัยอื่นๆอาจจะช่วยกันได้เช่นน้ำท่วมไฟไหม้โจรลักพาไปอะไรเงี้ยอาจจะช่วยกันได้ แต่ภัยสามอย่างความแก่ความแก่ความตายนี้ช่วยกันไม่ได้ นะเรียกว่าทำแทนกันไม่ได้ ใครเกิดเองคนนั้นก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย นี่หลักสัจธรรม บนโลกใบนี้จะเกิดขึ้นอีกกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านปีถ้ามีเกิดแล้วแก่ตายก็จะมี อันนี้เป็นสัจธรรมควรฟัง และเป็นไปเพื่อความ หน่ายเป็นไปเพื่อความคลายความกำหนัด เป็นไปเพื่อความปลงภาระหนักทางจิตใจทางความรู้สึก เราจะรักจะยึดขนาดไหนในที่สุดก็ต้องทิ้ง พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็รักเราตอนนี้ท่านก็จากเราไปแล้ว เราก็เหมือนกันจะรักลูกรักหลานรักไงเดี๋ยวสักระยะเราก็ต้องจากลูกไปอย่างเงี้ยมองเห็นหลักธรรมอันนี้เป็นความจริง แล้วหยิบฉวยเอาสิ่งที่เป็นอริยทรัพย์ทรัพย์อันประเสริฐคือ ธรรมะที่นำชีวิตไปสู่ความสุข ทิ้งอารมณ์พอใจซะอยู่กับลมอยู่กับกายเอาเท่านี้แหละก็ปลงภาระหนักลงไปเลย ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมดห้าท่านด้วยกัน ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญด้วยธรรมอย่างนี้ พระองค์ทรงตรัสว่า ภาวนาอันดีเลิศก็คือทิ้งอารมณ์พอใจและไม่พอใจ เร็วดุจดังกระพริบตา ภาวนาดีแล้ว สำเร็จมรรคผลก่อนตายแน่นอน ขอโมทนาขอเจริญพร